Hi guys สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคน ในวิดีโอคลิปนี้นะคะ คุณครูฝนก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.5 ค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดหน้านี้นะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 111 111 ก็คือหน้าที่ 111 นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาอ่านคำสั่งก่อนว่า ในหน้าที่ 111 เราต้องทำอะไรบ้างค่ะ ข้อ E answer the question. Answer answer คือตอบ ตอบ ตอบอะไรล่ะ The question question คือคำถาม คำถาม หลายคำถามก็ต้องเติม s แต่ละรูปภาพเขาจะมีนาฬิกามาให้ มีนาฬิกากำกับอยู่ในแต่ละรูปภาพนะคะ โอเค Look at number one. Where were you at 10 o'clock yesterday? Where were you at 10 o'clock yesterday? Where where แปลว่าที่ไหน อ่ะ where แปลว่าที่ไหน Were you were อดีตของ are ที่แปลว่าอะไรคะ ที่แปลว่าอยู่ you ก็คือคุณ at at แปลว่า ณ เวลา ณ เวลา 10 o'clock 10 o'clock คืออะไรเอ่ย 10 o'clock 10 o'clock อย่าลืมนะคะว่าถ้ามันเขียนว่า o'clock มันจะเท่ากับ 00 น เพราะฉะนั้น 10 ก็คือ 10 นาฬิกา นั่นเองค่ะ Yesterday yesterday ก็คือตอนไหนนะ เมื่อวานนี้ ทีนี้เรามาตอบกัน Look at the picture. Where were they? Where were they? พวกเขาอยู่ที่ไหนเอ่ย I think they were in a supermarket.
คำตอบนะคะ เราสามารถตอบได้ 2 แบบก็คือ แบบแรกเราจะตอบหมายถึงบุคคลสองคนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเราแล้วก็แม่ของเรานั่นเองค่ะ ต้องตอบว่า we were we were ก็คือพวกเราอยู่ที่ หรือเราจะตอบแค่เราคนเดียวหมายถึงบุคคลแค่คนเดียวนะคะ ใช้ในกรณีที่เป็น I เนาะ ก็ต้องเป็น I was I was เพราะว่า you นะคะ you หมายถึงคุณหรือพวกคุณก็ได้ คนหนึ่งคนหรือคนสองคนก็ได้ค่ะ ตามด้วยสถานที่ ซึ่งสถานที่ในข้อนี้ก็คือ
At the supermarket. At the supermarket.
เวลานักเรียนเขียนประโยคในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเขียนจบประโยคแล้วอย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ
ต่อไป number two. Number two. What time is it? What time is it? It's 12 o'clock. It's 12 o'clock. What are they doing?
Let's read the question. Where was he at noon yesterday? Where was he at noon yesterday? เพราะฉะนั้น 12 นาฬิกาตรงนี้คือ noon นะคะ ไม่ใช่ midnight นะ noon เท่ากับเที่ยงวัน midnight midnight เที่ยงอะไรเอ่ย midnight เท่ากับ อันนี้ตัว T นะ midnight เท่ากับเที่ยงอะไรเอ่ย เที่ยงคืนนั่นเองค่ะ แสดงว่าเขาต้องทานข้าวเที่ยงอยู่เลย Where เหมือนเดิม where คำนี้ก็คือที่ไหน Was ก็คืออดีตของอะไรคะ อดีตของ is นั่นเอง ทีนี้คำว่า noon noon ที่นี้คือ 12 นาฬิกาก็คือเที่ยงตรงนั่นเอง Yesterday คือเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นคำถามนี้เขาถามว่า เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เขาอยู่ที่ไหนนะคะ he แปลว่าเขา เขาอยู่ที่ไหนก็ยกสองตัวนี้ลงมาเลยแต่จะต้องสลับกัน He was he was อยู่ไหนเอ่ยเขาอยู่ไหนคะ สถานที่นะคะ ถ้าเป็นพวก restaurant supermarket เราใช้คำว่า at at the restaurant restaurant คือเราได้คำตอบข้อ 1 กับข้อ 2 แล้วนะคะ โอเค let's go to number 3 ข้อ 3เขาถามว่าอะไรเอ่ย Where was she at 6 o'clock yesterday? อ่ะ 6 o'clock ก็คือตรงนี้ What is she doing? กำลังทำอะไรเอ่ยโน้ยมีทีวีด้วย Where ก็คือที่ไหนใช่ไหมคะ ก็คือคำเดิม where เวลาตอบที่ไหนถาม where ตอบต้องเป็นสถานที่นะคะ ตอบด้วยสถานที่ สถานที่นะคะ She ก็คือเขาแต่หมายถึงผู้หญิงนะคะ ซึ่งในที่นี้หมายถึงคนนี้ นี่หมายถึงคนนี้ At 6 at ก็คือณเวลา 6 ก็คือเท่าไหร่6โมงเย็น yesterday คำตอบ she was ก็คือ 2 ตัวนี้ยกลงมาแต่สลับกันเห็นไหมคะ She was
At อยู่บ้านน่าจะอยู่บ้านนะ ถ้านักเรียนคิดว่าเขาอยู่บ้านก็ต้องเป็น she was at home ไม่ต้องมี the นำหน้านะคะ ไม่ต้องมี the นำหน้า หรือถ้าคิดว่าเขาอยู่ที่ apartment นักเรียนก็เขียน apartment ไป condominium ก็ได้ แต่ถ้าบ้านก็คือจะเป็นคำตอบที่แบบใช้ได้แบบทุกสถานการณ์เนาะ ต่อไป number four where were they at 8 o'clock yesterday? Where were they at 8 o'clock yesterday? ดูนาฬิกาตรงนี้นะคะ กี่โมงเอ่ย8โมงเช้า ไม่8โมงเช้าก็2ทุ่มใช่ไหม แต่ที่จริงสนามเด็กเล่นไม่มีใครเล่น2ทุ่มเนาะ มา were they at 8 o'clock? At o'clock ก็คือ8นาฬิกาใช่ไหมคะ8นาฬิกา มันก็ถามว่า they ก็คือพวกเขา they แปลว่าพวกเขา พวกเขาอยู่ที่ไหน ณ เวลา 8 นาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะ หรือเมื่อวานนี้ตอนเวลา 8 โมงอะ่ะ พวกเขาอยู่ที่ไหน ตรงนี้ปุ๊บ ยกลงมาก็ต้องเป็น they ก็คือพวกเขา were were ก็คืออยู่เป็นอดีตของอะไรนะ เป็นอดีตของ are นะคะ เป็นอดีตของ are are คือ verb ช่องที่ 1 at เอสนามเด็กเล่นภาษาอังกฤษคืออะไรนะ นักเรียนจะตอบว่า at the park ก็ได้ at the park ก็คืออยู่ที่สนาม เอ้ย อยู่ที่สวนสาธารณะ or หรือ at the playground playground คือสนามเด็กเล่น แต่ถ้าสนามเด็กเล่นมันก็จะตรงตัวมากกว่านะคะ เออ ตรงนี้คือสนามเด็กเล่นเลย โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 111 นะคะ page number 111 นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้ค่ะ Thank you for watching. Bye.